เออ
เออสวัสดีครับผม
เดี๋ยวช่างช่าง
วันนี้วันนี้มามาเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวที่นาเนาะนี่ เกี่ยวข้าวที่นาก็เลยนี่ พอดีปลามันเยอะนะ
เข้าแล้ว
เอาแหเลยแล้ว
เนี่ยเนี่ยตรงเอา
แหโจมมาเลยอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดูอ่ะ
มาดูดูดู
นั่นดูปลาด้วยนั่นน่ะเห็นไหม
ดูดูเหยียบเขาไงซะหน่อย
เมื่อกี้ก็เอาไปสองถังแล้วพวกปลาขาวหน่อยปลาขยงหน่อย อันนี้ก็จะเป็นปลาขาวเนี่ยแต่ว่าเป็นปลาขาวใส่ใหญ่หน่อย
ล้วน ล้วนล้วน
ដេញទៅវៃហ៎
ฮะตีหนูแล้วบ่
វៃកណុល
เฮ้ยจัน
เฮ้ยตีหนูแล้ว
จันจัน
អឺងំ តា
อู้ไหนไหนไหนตา ดูดิตา เอองามไหมพ่อแม่พี่น้องดูปลาเถอะเออ
ไปสวยๆ
โอ้ใส่สวยใส่สวยอุ้ยสุดยอดเลยเออ
ถ่ายรูปให้
เดือดเดือดเลยครับ
ตักเอาตามตักนั่นน่ะไปแล้วนั่น
เอาแหเอาแหลากกันเลยเลย
ตรงไปอีกวะ
ไว้จังไดมันขึ้น
เอาขึ้นกันเอาขึ้นกัน
อ้าวก็ขึ้น
นี่ดูปลาครับดูปลา สวยงามมากเลยนี่ปลาใส่สวยๆเลยนี่
คือมาตรงอีก
เป็นปลาขาวน้อยขาวน้อยครับขาวน้อย โอ้จับปลาครับจับปลา
ปลาปลาดูจับให้ดูนี่
อ้าไปแล้ว เออสวยๆเลย
ปลา ไปดู อ่ะอ่ะอ่ะ
ตามธรรมดา
เออนะ
เออ ดูปลา ปลาขาวใส่สวยๆเลยอู้นั่นนะอายายจับใส่เลย โอ้โหดิน
นี่พลาดพลาดเลย
สวยงามมากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดูเถอะ นี่แหละ บ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละ
เอาเกี่ยวนะเนี่ย
อืม เมื่อกี้เอาไปสองถังแล้ว <laughs> เอาไปสองครุ ครุละเก้ากิโลอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นปลาขาวอย่างงี้แหละแล้วก็ปลาขยงด้วย ยังงอนไปจับ ไปจับแบ่งใส่เป็นกิโลน่ะ
นะ
เออได้เก้ากิโลน่ะครุหนึ่งนะ
โอ้ เอาเอาไป สร้างขายบอกด้วย
ขายเลยเนาะกิโลละสามสิบปลาขาวหน่อยอย่างเงี้ยเนี่ยนี่โลละสามสิบนั่นเนี่ย
เออ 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 อันนี้สี่สิบ
อ่านี่สี่สิบ
รุ่นนี้
โอ้รุ่นนี้ก็ทั้งหมดนั่นแหละ
เลยรุ่นเดียวกัน
เออทั้งหมดเลยอย่างงอนน่ะ
อืม
อย่างงอน ผมบอกว่าโลสี่สิบแม่บอกเฮ้ยไม่เป็นไรดอกสามสิบก็พอเขาว่ะ เออก็ไม่เป็นไรดอกเยอะ
ที่ขายไป
กินจน อืม แต่ตั้งเยอะแยะ กินไม่หมดแบ่งกันกินนั่นแหละ
ทำปลาร้า
แต่สุกไปเอาไอ้ อู้นะ
โอเค
พ่อแม่พี่น้องดูป่าครับนี่รถเกี่ยวรถเกี่ยวข้าวพอดีวันนี้เอารถมาสองคันนะครับเกี่ยวข้าวเราพอดีรถมันเหยียบใช่ไหม รถมันเหยียบป่ามันขึ้นเลยป่ามันแหบขึ้นอ่ะพ่อแม่พี่น้องดูนี่ ดูไตร่มเห็นไหม เนี่ย เขาจับไม่ได้ครับจับไม่ได้ก็เลยต้องเอาตะข่ายเอามวงมาใส่ เนี่ยป่ามันแหบไปพี่น้องเห็นไหมนี่ นั่นน่ะป่านะนะนั่นน่ะ เห็นไหมเนี่ยมันเป็นเป็นพวกปลาขาวปลาขยงน่ะ ดูมันแหบอยู่ในร่มน่ะ ปุ๊บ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 เนี่ย โอ้ยทอดกินกรอบอร่อยเด้อไม่พี่น้องเนาะทอดกรอบๆไปเลย ไม่พี่น้องเห็นไหมเนี่ยนะปลานะนะ ปลาขาวครับ ปลาใหญ่ก็มีอยู่หรือมั้งตรงนี้มันเป็นสระครับ แต่ว่าปลาขาวหน่อยเยอะปลาขยงก็เยอะ ดูไหมพี่น้องดูปลาเห็นไหมเนี่ย ปลามันขึ้นเนี่ยเห็นไหมปลามันแหบขึ้นอ่ะ คือรถเกี่ยวข้าวมันเหยียบไงเนี่ยเห็นไหมดูปลานะ มีแต่ปลาเลยด้วยนี่เดี๋ยวผมจะจับให้ดู โอ้จับไม่ได้ ต้องใช้สวิงเนาะ ใช้สวิงตักเอาเลย ไม่พี่น้องเอ้ยดูป่าเถอะ ป่าบ้านทำไมพี่น้องเยอะเหมือนบ้านฉันไหมนี่ นี่จับมือเปล่าทำไมพี่น้องดูเห็นไหมนี่ ป่าแล้วเคยจะเป็นอะไรล่ะ ตายแล้วตัวเบลอเลยนี่ตัวสวยดิ ดูทำไมพี่น้องดูเห็นไหม เห็นป่าไหมเห็นหน้าป่าไหมหัวป่าเนี่ย มันแหบเนอะไม่พี่น้องเห็นไหมน่ะ ยุบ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 เต็มเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าทางนู้นน่ะผมไอ้นี่ไปแล้วผมกักไว้แล้วนะ ปิดไว้แล้วถ้าไม่ปิดมันก็ไปหมดแล้ว อืม มีแต่หัวป่าเลยเลย นี่ก็ป่านี่นี่ ต้องใช้เป็นสวิงพ่อแม่พี่น้องดูเห็นไหม ปลาขาวไปแล้วนะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเห็นอย่างเงี้ย เยอะมากเลยนะปลานะดูเถอะนี่กับปลาเห็นไหมนี่ ขาเคียเลยนี่ เยอะเจิน นู่นมันลงไปนู่นแต่ว่าเรากักไว้แล้วทางนู้น มันเมามันเมาไอ้นี่มันเมาไอ้รถ รถเหยียบมัน นี่เห็นไหมนี่ตัวใหญ่ จับมือเดียวก็จับยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แหบเต็มเลยนี่ปลาทั้งนั้นนี่ ทำไมพี่น้องเห็นหัวไหมนั่นน่ะ หัวปลานะปลาขาวนะ ตาแกดักตะคัดไปแล้ว ดูเห็นไหมนี่ ปลาขาวเต็มเลย อื้อตัวใหญ่ด้วย <laughs> ปลาติดแล้ว มันเป็นสระเพื่อนพี่น้องก็ติดปลาอยู่เลยนี่ ดูปลามันบืนนะปลาเป็นปลาพวกปลาสูตรน่ะ ปลาสูตรปลาขาว ปลาตะเพียนครับว่ามีไหมมี ตะเพียนก็มีเหมือนกัน โอ้ติดเต็มเลยนะ อะฮะ โอ้พามาดูปลาใกล้ๆได้ไหมเออ นี่ไงปลา เออ นี่ดูวิธีการหา นั่นได้มาแล้วมันขึ้นเนาะ ดักไซอยู่เอาสวิงชอนเอาไปพี่น้อง อืมอืมเออนี่ไงเฮ้ยปลาสูตร เฮ้ยนี่ปลาสูตรปลาสูตร อือ ตะแยงนี่ตา ตะแยงลูดเออเดี๋ยวยมจับตะแยง แยงราเนี่ย
ยังเอง ช่วยเธอว่ะมันไม่รู้เธอนี่
จบเลยชื่อ
นี่จุดตรงนี้เองกลางแกมา
อ๋อมันจะได้ วิ่งวิ่ง
นู่
อุ้ยตัวใหญ่ไปแล้ว
ดูจัง
ตัวใหญ่ลุดไปแล้วเมื่อกี้
อืมไปเนี่ยดูเนื้อ
นั่นน่ะ ดูดูดูตัวปลาใช่ไหม
ดู ว่ะ
เฮ้ยสวิงมันเขาไม่ลึกนะเขาไม่ถึงนะ
ว่าได้แล้วมันติดห้าง
อ๋อมันติด
ติดห้างไว้
ปลามันดันขึ้นอีก <laughs> ในป่า ติดห่างไหม เยอะปลากระโดด เออบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละว่าซั่น ซ้ำนี่แหละมีแต่ปลา ให้มันหลุดออกเออมันวิ่งอ้อมเมื่อกี้ โอ้ปลา เออลง <laughs> ปลาติดเต็มเลยแม่พี่น้องเอ้ยหนูแต่ซุกขลังก็ไม่เก็บนะปลาน่ะ ดูปลามันแหบ นี่ปลาขาวมันแหบปลาขาวใหญ่มันเต็มเลยนะ มาอยู่ในสระไงสระเนี่ยแต่โดนเขาขโมยประจำแหละโดนขโมยช็อต ปลาอยู่นี่
ปลอด
มันจะกระโดดไหมพ้อง มันจะกระโดดหรือเปล่า
ดู